สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็น EP ที่ หกนะคะทุกคนนะคะ อยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็มีลูกค้ามา เลือกซื้อผ้าไหมเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ คนเยอะเยอะเลยนะทุกคนคนเยอะเลยนะคะ จุฑารัตน์ผ้าไหม
ธรรมชาติจ้ะเคมีพันกว่าบาท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะร้านใหญ่นะร้านยอดนิยมนะคะ สนใจทักได้นะคะทุกคนทางเพจจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมสวยงามเมืองสุรินทร์นะคะหลากหลายผ้าไหมร้อยสี่พันลายนะคะเป็นผ้าไหมร้านยอดนิยมเลยนะคะร้านใหญ่ ในเมืองสุรินทร์ของเรานะคะท่านสนใจก็ เลือกชมกันได้เลยนะคะ จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะทักได้ทางเพจเลยฝั่งนี้เป็นสีเคมี ฝั่งนี้สีธรรมชาตินะคะทุกคน นี่นะคะสีธรรมชาติหลากหลายมากมายลูกค้านี่เต็มเกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะทุกคนเต็มเกือบทุกอาทิตย์ เพราะมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ นี่นะคะ อืม ไปนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน กันทหาผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม ผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่า ผ้าพื้นดีละ ลูกแก้วบอก
จ้าจ้า
เม็ดเท่าไหร่คะนี่
เม็ดละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบนะคะทุกคน ชมพู สวยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท เอานะคะทุกคนเนาะ สนใจผ้าก็มาเลือกได้เลยนะคะ สีเคมีสีธรรมชาติ หลากหลายให้เราเลือกมากมายเลยนะทุกคน อืมมีผ้าไหม จ้าขอบคุณค่ะ <laughs> ไปงานแต่งบ่ลูก ตัดชุดเหรออืมสวยชุดนี้สวย หวานแหววเลย ค่ะขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> สุขสมหวังทุกประการนะคะ มาจาก อ๋ออ๋อมาจากปราจีนบุรีเลยลูกโอ้โหมีแฟนที่ไหน กรุงเทพโอ้นะคะมาถึงสุรินทร์เราเลยมารถไหนนี่ มารถยนต์โอเค อืมมาจากไกลเลย มาตามโซเชียลใช่ไหม อันนี้มาจากที่ไหนคะ อ๋อ เขามาตามโซเชียลนะคะทางเพจนะคะก็มาให้เห็นกับตานะทุกคนถ้าอยู่ไกลขนาดไหนก็ อ่ามาให้เห็นกับตาว่าผ้าไหมสุรินทร์เขาสวยขนาดไหนนะคะ อืม อันนี้ก็ต้องโอนก่อนค่อยรับส่ง <laughs> นะคะ นี่นะคะทุกคนร้านตะนาวผ้าไหมนะคะ อืม เลือกได้เลยนะคะทุกคนเนาะนะ อืม อืม เดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านนะคะ ที่ร้านกิมหงวน ไหมไทยนะคะของคุณแม่นะคะโอ้วันนี้ผ้าไหมคุณแม่มาเยอะเลยแม่สวัสดีค่ะคุณตาคุณยายสวัสดีค่ะ กิมหงวนไหมไทยนะคะ
วันนี้แม่
อืม
มาขายผ้าไหมเลหลังแล้ว
เอาสิเล่ไปใส่ละ <laughs> เลียหลังก็เลียหลังกันนะ
เลหลังลังเลแล้ว
ลังเลแล้วพื้นเท่าไรละแม่พาเข้ามานี่
อ๋อผ้าขม่านี่อันนี้ไม่ใช่ไหมลูกผืนละหกสิบบาท
ผืนละหกสิบบาทผ้าได้นะคะ
นี่ว่าเดินทางกล่าว
อ๋อ
ขอซื้อของ
เวลาเต้มาก็พับให้
ครับ
อืม
ประมาณปลาธนาคารอุ้ย โอนใช่ไหมไม่ใช่สแกน สแกน
มีผ้าได้ด้วยบ่ยาย
โอนจะลูกเดี๋ยวให้ โอนธนาคารอะไร กรุงไทยแต่
นะคะแม่กิมงวน ไหมไทยนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะจนคุณแม่จันศรีนินแก้วนะคะ นี่นะ add ไลน์ได้นะคะทุกคน add ไลน์ได้ศูนย์แปดเก้า สองแปดศูนย์แปดสามหกสี่นะคะไลน์นะคะศูนย์แปดเก้าสองแปดศูนย์แปดสามหกสี่ add ไลน์ได้เลยนะคะทุกคน add ไลน์แม่กิมหงวนไหมไทยนะคะ ได้เลยนะคะ ก็ของคุณแม่จันศรีนินแก้วบ้านเลขที่สิบแปดหมู่สองตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์สามสองสองสองศูนย์นะคะทุกคน นะคะ นี่ก็ร้านก็จะมาวางทุกวันเสาร์ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อืม
สามสองเก้า
ล็อก อยู่ลงอยู่ฝั่งทิศใต้นะคะทุกคนอยู่ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะแม่กำลังจะอยู่ที่เดิมนะคะตรง ติดฝั่งถนนด้านทิศใต้ตรงนี้นะคะทุกคนมาเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ แม่กิมหงวนไหมไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะมีหลายร้านที่ต่อกันมานะคะ มา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากไสนี่
โอ้มาเนี่ยมาจากสังขะจ้า
มาจากสังขะอ๋อนะคะ นะคะทุกคนมาจากสังขะนะคะ
เนี่ยอันนี้คือลวกยานานี่
แม่เสา ผ้าไหมแม่เสานะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อ่านะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะร้านใหญ่ นะคะมาจบอยู่ร้านนี้นะคะร้านสุดท้ายวันนี้นะทุกคนเนาะ นะคะร้านพิมพ์ทอง ผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ ก็รีวิวบ่อยนะคะร้านนี้นะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะในแต่ละอาทิตย์มา ผ้า หลายเฉดสีที่ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะก็อยู่ตรงเอ่อโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะ ขวามือนะคะโรงพยาบาล พยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะก็ มาเลือก ไปเลือกในร้านกันได้หรือว่ามาตลาดนัดผ้าไหมก็วันเสาร์น้องจะมาวันเสาร์วันเดียวนะคะอยู่มุมทิศใต้นะคะตรงนี้ตรงป้ายนะคะ เข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดหน้านี้เลยนะคะก็จะโดดเด่นนะคะเป็นร้านผ้าไหมท่านที่โดดเด่นในเมืองสุรินทร์ของเราเลยนะคะ ก็ ท่านมาเลือกช็อปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles ก็มาแนะนำผ้าไหม ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะหลากหลายร้านนะคะจนถึงเป็น อี พี ที่หกนะคะก็คงจะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะวันนี้เนาะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ